อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ 29 ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนเจอของปลอมเยอะไหมใช่ไหมคะ แบงก์ก็ปลอม เงินก็ปลอม คนก็ปลอม นิสัยก็ปลอมปลอม โลกนี้มันมีแต่ของปลอมผลิตมาจนล้นเลือกไม่ออกแล้วว่าของจริงมันคืออะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หัวข้อคุณป้านกก็เลยมาแนะนำเรื่องหัวใจปลอมๆค่ะ เพราะอะไรคะ การที่คุณใช้หัวใจปลอมๆเนี่ยนะคะเที่ยวไปหลอกลวง และก็ไปสร้างความสัมพันธ์รักปลอมๆ แล้วก็ หลอกการทุกอย่างมาด้วยความจินตนาการว่าตัวเองนะคะ เป็นคนดี เป็นคนที่ทะเยอทะยานขยันขันแข็ง แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ สิ่งที่พูดออกมาจากปากนะคะ มันไม่ได้มีคุณค่าใดๆเลย นอกเสียจากว่าคุณต้องทำให้เห็น แต่บางครั้งนะคะ คนเรานะคะ เมื่อเรียนรู้และเมื่อเข้าใจโลกกว้างมากขึ้น คนมันก็จะมีเทคนิคและวิธีการมาโดยอัตโนมัติ แต่แทนที่ว่าเทคนิคและวิธีการนั้นนะคะ จะนำไปในสิ่งที่เป็นคุณค่าและมีประโยชน์สูงขึ้น กลับเอาไปใช้ในทางที่ผิด มีความรู้ผลิตแบงก์เก่งนะคะ เข้าใจเทคนิคในการที่จะผลิตแบงก์กูก็ก๊อปแบงก์ขายมันเองหลอกแอปพังซ่อนเร้นเอามาใช้ตบตาเพื่อที่จะได้เพิ่มมูลค่าความชั่วร้ายให้กับตัวเองนะคะ ส่วนบางคนนะคะ นี่แหละค่ะ ยุทธศาสตร์การแต่งงานปลอมๆนะคะ เพื่อหวังเงินสินสอด หรือไม่ก็เพื่อหวังจะใช้ชีวิตอยู่กินกับคนที่มีที่มีสมบัติมากมาย พอสลัดได้ทรัพย์สินครบวงจรเรียบร้อย กูก็เลิกลาแล้วก็ยึดทรัพย์สินเป็นของตัวเอง เช่นกันค่ะ ฉันใดฉันนั้นนะคะ คนไม่มีจิตสำนึกนะคะ ไม่ว่าจะกระทำสิ่งใด จิตสำนึกนั้นก็ไม่ได้ผุดผ่อง และก็ไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ เพราะจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ ผลประโยชน์ตอบแทนสูงฉันก็จะเบี่ยงเบนให้คำตอบผลลัพธ์ไปตาม ค่าตอบแทน แทนที่ว่าจะอยู่ในจิตสำนึกมีของก็ต้องรู้จักให้ค่าตัวเอง มีศักดิ์ศรีก็ต้องให้ศักดิ์ศรีและเกียรติยศตัวเอง มีบารมีก็จะต้องสร้างบารมีรักษาต่อเนื่อง ไม่ใช่ มีบารมีแต่ทำลายความรู้สึกที่ดีงาม และก็ขัดต่อศีลธรรมซะเองนะจ๊ะ ก็จึงเห็นล่ะค่ะ หลายๆคนนะคะ มีหน้าที่ปกป้องดูแล ประชาชนนะคะมีผู้ร้ายหรือมีเหตุด่วนเหตุร้ายอันตรายนะคะแทนที่จะเร่งรีบและก็แก้ไขบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนนะคะก็ทำตัวเป็นโจรซะเองนะคะบางคนนะคะเห็นไหมฮะตำรวจน้ำดีนะคะหาน้อยมากแทบจะงมเข็มมหาสมุทรพระก็เหมือนกันนะคะอยู่ในศีลในธรรมนะคะรักษาศีลมากกว่าคนปกติหลายเท่านะคะ แค่ศีล5ข้อยังปฏิบัติไม่ได้ยังผิดลูกผิดเมียหรือว่ายังลักเล็กขโมยน้อยยังพูดปดมดเท็จหลอกลวงนะคะแค่ศีล5ข้อเนี่ยนะคะไม่ต้องทำเยอะไม่ต้องรักษาภาวนาอะไรมากมายถ้าคุณคิดว่าคุณภาวนาเกิน5ข้อไหวก็ค่อยถือบวชนะคะแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าตัวเองจะรักษาครองผ้าเหลืองผ้าธรรมก็อย่าทำให้ผ้าเหลืองแปดเปื้อนจะดีที่สุดจะได้ไม่มีมลทินนะคะอยู่อย่างคนปกติธรรมดาแค่รู้จักรักษาศีล5ข้อคุณก็ไม่เป็นคนปลอมแล้วนะคะ หัวใจคุณก็จะไม่ปลอมปลอมอีกต่อไปอยากมีหัวใจแท้หัวใจบริสุทธิ์มองตอนต้นกำเนิดของชีวิตคุณมาก่อนนะคะว่าตอนก่อนที่คุณจะเกิดมานะคะพ่อแม่ป้อนทิศทางชีวิตคุณเป็นเช่นไรเราอย่าไปโทษท่านเลยนะคะถ้าท่านจะสอนให้ท่านผิดลูกผิดผัวหรือว่าทำตัวไม่ถูกที่เราสามารถใช้จิตของเรานี่แหละค่ะอันบริสุทธิ์แท้จริงของที่เกิดมาครั้งแรกนะคะมีสามัญสำนึกคิดให้ออกว่าถ้าเราปฏิบัติตามที่ท่านบอกและมันไม่มีประโยชน์มันมีแต่ผลเสียก็จงอย่าเลือกทำขัดใจบ้างก็บางครั้งก็จะทำให้ชีวิตดีได้แต่ถ้ายอมบ้างอะไรที่มันไม่เป็นพิษเป็นภัยก็ให้โอกาสท่านได้สั่งสอนและก็จะได้มีคุณค่าให้กับตัวเองนะจ๊ะฝากไว้ให้คิดนะคะสำหรับคลิปนี้ใครสนใจอยากจะเรียนรู้ก็แอดไลน์ป้านกสั่งมาได้เลยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ